ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพักเพื่อไทยวันนี้ดิฉันมีเรื่องหาดูต่อท่านประธานเพียงแค่หนึ่งเรื่องค่ะดิฉันได้รับคําร้องจากสมาชิกอพปร,รหรืออาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพล,ลเรือนว่าพวกเขาปฏิบัติงานด้วยจิตอาสาในการดูแลพี่น้องประชาชนและอำหนวยความสะดวกต่างๆรวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมของส่วนราชการจนเป็นผลสําเร็จ ด้วยภารกิจดังกล่าวก็คงคล้ายกับอสมนะคะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดสมาชิกอบพอรหล่านั้นต้องตั้งด่านแล้วก็ตรวจเบญยามคัดกรองนะคะผู้ที่เข้าไปเข้าออกภายในหมู่บ้านพวกเขาเคยเรียกร้องค่าตอบแทนอย่างน้อยเป็นรายเดือนเดือนละ8 0 0ถึง1,000บาทหรือเกณฑ์ที่ทางรัฐบาลได้จ่ายให้อสมค่ะเพื่อจะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานท่านประธานคะระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยกิจการอาสาสมัครป้องกัน ภายฝ่ยพรเรือนปี2553ไม่มีมาตราใดาเลยค่ะที่จะระบุค่าตอบแทนและสวัสดิการต,าต่างๆให้กับสมาชิกอพอปรดิฉันจึงขอเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือครอมได้นํากฎหมายดังกล่าวนํามาเสนอต่อสภาแล้วก็แก้ไขให้สมาชิกอพอปรได้รับสิทธิ์เหล่านี้หรือว่าในระยะสั้นนะคะรัฐบาลก็สามารถที่จะเยียวยาค่าตอบแทนเหล่านี้ให้กับสมาชิกอ,อ,อพอปรหรือเช่นเดียวกันค่ะชรบหรือชุดรักษาความ ปลอดภัยของหมู่บ้านกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลก็ได้ทำงานคล้ายๆกับสมาชิกพอพปรแล้วก็เป็นจิตอาสานะคะที่ได้ส่งเสริมงานให้กับส่วนราชการแล้วก็หมู่บ้านซึ่งสมาชิกชรบเหล่านี้นะคะหมู่บ้านหนึ่งก็มีประมาณ7-15ถึงคนก็อยากจะให้ทางหน่วยงาน กระทรวงมหาดไทยได้จัดฝึกอบรมนะคะแล้วก็ได้จัดชุดให้เขาชุดนะคะท่านประธานก็ขอเป็นเงินดีกว่าค่ะเพราะชุดที่ส่งไปจากกรมการปกครองบางทีก็เป็นชุดใหญ่บ้างเล็กบ้างสมาชิกก็ไม่สามารถใส่ได้นะคะนอกจากนั้นค่ะขวัญและกําลังใจทั้ง2หน่วยงานซึ่งเป็นกําลังสําคัญในการช่วยเหลือรัฐบาลขนาดน,นี้ดิฉันฝากท่านประธานไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เพิ่มเติมขวัญกาลังใจให้กับบุคคลเหล่านี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะท่านประธานครับ